สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากับน้องบาร์บี้ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาบอกวิธีการปรับอีกแล้วนะคะ ปรับ Reshade อีกแล้ว แต่วันนี้มาในเรื่องของทำยังไงเนี่ยให้ในเกมเนี่ยมันมีภาพที่หน้าชัดหลังเบลอเนาะ เวลาที่เราแบบถ่ายรูปซิมเนี่ยมันจะสวยมาก อย่างคลิปที่แล้วนะคะ เราได้สอนวิธีการเนี่ยที่ทำให้ซิมมีเส้นขอบๆอย่างนี้แล้วเนาะ ซึ่งถ้าเกิดใครเนี่ยไปลองใส่ผมของอัลฟาเนาะ อย่างเช่น อันนี้เนาะ อันนี้ก็ดูไม่ออกใช่ไหมว่ามันแปลกยังไง คนจะเห็นแบบเห็นหัวกะโหลกน้อง ซึ่ง Reshade อันนี้มันยังใช้กับซิมที่เป็นสายแบบอัลฟาไม่ได้เนาะ ส่วนมากก็จะใช้ได้กับสายแบบ MM ผมแบบนี้นะทุกคน ซึ่งวันนี้เราก็จะมาสอนเรื่องหน้าชัดหลังเบลอเนาะ ใครอยากดูไอ้เส้นๆเนี้ยก็ไปดูคลิปก่อนๆเราได้เนาะ อย่างแรกนะคะไอ้ตัวเอฟเฟกต์เนี่ยที่เราจะใช้เนี่ยวันนี้มันจะเป็นตัว AOF เนาะ ตัว AOF มันก็จะเป็นนี่ชื่อนี้ค่ะ อันนี้ทุกคนก็จะดูไม่ออกเนาะ เพราะว่าตอนนี้น้องอยู่ในห้องแต่งตัว เป็นห้อง cast เนาะ แต่งตัว ถ้าเราออกไปข้างนอกเนาะ แล้วไปถ่ายรูปซิมเนี่ยคือจะสวยมาก มันจะเป็นแบบหน้าชัดหลังเบลอเหมือนเวลาเราถ่ายรูปเลยอะซึ่งเอฟเฟกต์ตัวนี้นะคะ ตอนแรกอะของเขาก็ไม่มีนะ เหมือนกับโคมิกเลย ตอนแรกก็ไม่มี อันนี้เราก็ไม่มี ซึ่งถ้าใครไม่มีเหมือนเราเนี่ยก็ไม่เป็นไรเนาะ มันไปโหลดเพิ่มได้ เดี๋ยวเราก็จะทิ้งลิงก์ไว้เหมือนเดิม อย่างคลิปที่แล้วที่เราบอกว่าเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเนาะ มันทิ้งไม่ได้เนาะ ตอนที่เราโพสต์คลิปอะแล้วเรากดแปะลิงก์ไว้อะมันขึ้นสีแดง เราก็เลยไปทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์เนาะ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะ ดูแล้วใต้คลิปน่าจะแปะไม่ได้เหมือนเดิม พอค้นหาแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเว็บนี้ขึ้นมาเลย ให้กดเข้าเว็บนี้นะคะ พอเข้ามาเว็บนี้แล้วให้กด shader นี่ แล้วก็โหลดนี่ dof.fx นะคะ คลิกเข้าไปแล้วก็เหมือนเดิมเลย ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ ส่วนถ้าเกิดแบบใครไม่อยากหาเองเนาะ หรือว่าหาไม่เจอ เดี๋ยวเราก็จะทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์เหมือนเดิมเนาะ ซึ่งเวลาที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ย ไฟล์มันก็จะไปอยู่ในดาวน์โหลดใช่ไหม แล้วเราก็เหมือนเดิมเลย เวลาที่เราดาวน์โหลดเสร็จมาแล้วเนาะ มันก็จะเป็นไฟล์ชื่อนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ ให้ไปที่ที่ที่เราลง Reshade เหมือนเดิมเลย ของเรามันก็จะอยู่นี้ไดรฟ์ C ไฟล์โปรแกรม แล้วก็ Steam ก็ Steam App Common The Sims 4 เกม บินเนาะ นี่ทุกคนก็จะเห็นเหมือนเดิม เหมือนกับคลิปที่แล้วเลยว่า มีนี้ Reshade Preset Reshade Shader ก็เลือก Reshade Shader เหมือนเดิมเนาะ นี่แล้วก็เข้า Shader ไฟล์ที่เราโหลดมาเมื่อกี้เนาะ ไฟล์นี้ก็ตัดไป แล้วก็ไปใส่หน้านี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องใส่ในแฟ้มนี้เนาะ ใส่ข้างนอกตรงนี้เลยนะ เสร็จแล้วมันก็จะไปขึ้นในเกมเนาะว่าเรามีแบบเอฟเฟกต์ตัวนี้แล้ว พอเราเข้ามาในเกมเนาะ เราก็จะเจอไฟล์ตัวนี้ ADOF เนาะ นี่พอเราคลิกเข้าไป เราก็จะเห็นว่ามันเป็นหน้าชัดหลังเบลอเนาะ แต่ในนี้อาจจะมองไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะทุกคน ส่วนการตั้งค่าเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยโหลดมาแล้วติ๊กแล้ว แต่ว่ามันไม่ยอมเบลอข้างหลังให้เนาะ ให้มากดตั้งค่าตรงนี้นะ ตัวเลือก แล้วกดตั้งค่าเกม เดี๋ยวปิดเส้นก่อน กดตั้งค่าเกมเนาะ แล้วก็มาที่กราฟิกตรงนี้ การปรับขอบให้เรียบเนี่ย ตรงนี้เราต้องปิดนะ ต้องปิด ไม่งั้นมันก็จะไม่เบลอเนาะ นี่ พอมันเบลอข้างหลังแล้วซิมเราก็จะดูแบบดูเด่นขึ้นน่ะ น่ารัก เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูใน gameplay ว่ามันเป็นยังไงเนาะ ซึ่งเอฟเฟกต์ตัวเนี้ยมันใช้เล่นใน gameplay ไม่ได้เนาะ เพราะว่าคำสั่งเนี่ยบางทีมันก็จะเบลอไปเลย มันใช้ได้แค่เวลาแบบถ่ายรูปเท่านั้นเนาะ ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันสามารถปรับอะไรได้มากน้อยแค่ไหนเนาะ แต่ที่เราดูๆมาก็มันก็จะปรับความเบลอข้างหลังเนี่ยได้นิดหน่อยเนาะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน gameplay แล้วเนาะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองให้น้องเนี่ยเขาไปโพสตรงไหนสักที่หนึ่งเนาะ เอาเป็นตรงต้นไม้แล้วกันเนาะ แถวนี้ ไม่รู้ทำไมเป็นอะไรกับต้นไม้ ชอบโพสกับต้นไม้ พอน้องมาแล้วนะคะ ก็กดเลือกท่าโพสได้เลย อีกอย่างหนึ่งนะทุกคน เส้นการ์ตูนอันเนี้ยที่เราสอนไปครั้งที่แล้วเนาะ เวลาที่เราขึ้นหน้าต่างอะไรพวกนี้ขึ้นมา มันอาจจะรู้สึกแบบโอ้เกะกะลูกตานิดหน่อยเนาะ ซึ่งเราก็ปิดมันไปได้นะ เวลาแบบที่เราไม่อยากให้มันขึ้นมา แล้วเวลาเราจะเล่นจะอะไรก็เปิดขึ้นมาใหม่ เวลาจะถ่ายรูปก็ค่อยเปิด อะไรอย่างนี้ก็ได้ เวลาเราหาท่าโพสอย่างเงี้ย เราก็หาไม่เจอ บางทีลายตา นี่ น้องก็จะโพสแล้วนะคะ แต่ว่า น้องให้มายืนตรงเงา เฮ้ยสวย นี่นะ นี่อย่างนี้ก็ได้ ทุกคนก็จะเห็นว่าข้างหลังมันจะเบลอๆเนาะ นี่น้องสวยมาก แล้วก็ปรับได้ตามใจเลย อยากจะถ่ายยังไง เบลอยังไง อะไรขนาดไหน สมมุติเราอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวเรากดดูให้ดู เดี๋ยวกดเส้นการ์ตูนไปก่อน นี่ พอมีเส้นการ์ตูนก็จะแบบดูดิ อ้าว น้องเหมือนแบบเน้นขึ้นมา นี่อันนี้คือไกลๆเนาะ เราก็อาจจะเห็นข้างหน้ามันไม่ค่อยเบลอมากนะ พวกต้นไม้อะไรแบบนี้ แต่ข้างหลังเนี่ยจะเบลอ แล้วก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกเนาะ ปรับมุมให้ข้างหลังเนี่ยมันเบลอ จะเบลอขนาดไหน แล้วก็เอฟเฟกต์ตัวนี้นะคะ เท่าที่เราลองไปดูๆมาเนาะ ตัวที่เราแบบชอบไปตั้งค่าเขามากที่สุดก็จะเป็นตรงนี้เนาะ นี่ สีข้างหลังก็จะเปลี่ยนไปนะทุกคน อันนี้ออกมัวๆหน่อย อันนี้ก็จะสีเขียว อันนี้เหมือนแสงแสงสีขาวเนาะ นี่อันนี้ก็สีฟ้า ถ้าสมมติว่าเราเลือกอันนี้ไว้เนาะ แล้วเราก็ปรับตรงนี้ นี่ มันก็จะเห็นว่าข้างหลังมันจะเป็นแสงเนาะเนี่ย แสงมากขึ้นอย่างนี้เลย ยิ่งเราปรับเยอะเนาะ แสงข้างหลังเนี่ยเหมือนมันจะแบบวิบวับวิบวับเนาะ เนาะคือดูดี เนี่ยอย่างที่บอกนะคะทุกคน มันไม่สามารถเอาไปเล่นใน gameplay ได้นะคะ เพราะว่าตัวหนังสือก็จะเบลอแบบนี้เลย ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยเนาะ ไว้คราวหน้าเนี่ยเรามีอะไรเกี่ยวกับ Reshade เนี่ยมาแบบบอกอีกเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะทำคลิปทิ้งไว้เนาะ ส่วนใครที่อยากให้ซิมเนี่ยมีลายเส้นแบบการ์ตูนเหมือนน้องเนาะ ก็ดูคลิปก่อนของเราได้เลยเนาะ เพราะว่าเราสอนไว้แล้ว ถ้าเกิดว่าขาดตกบกพร่องหรือว่าตกหล่นข้อมูลอะไรตรงไหนไปเนี่ย ก็คือแจ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยเนาะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ